สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหน้าไม้ยิงปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยครับ มาสามหนุ่มสามมุมนะฮะ ส่งงานสามลำครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะบินไป ภาคเหนือนะฮะภาคกลาง <laughs> แล้วก็ภาคอีสานโอ้นะฮะสามภาคเลยทีเดียวสามลำนี้เนาะ ลำแรกนะฮะลำแรกลำนู้นนะครับ เป็นของโค้ดแดงนะครับผมโค้ดแดงทางเชียงใหม่เนาะ นะครับ แล้วก็ลำที่สองนะครับลำที่สองไปทางกาฬสินธุ์นะฮะ ของป๋ามังกรนะครับ แล้วก็ลำที่สามครับของน้องโกนะฮะน้องโกเอิญนะครับผม ราชบุรีนะฮะ โรลเลอร์คู่นะฮะแล้วก็ ปีกค้างคาวธรรมดาอีกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะมา test เปิดตาหมานนะฮะเปิดตาหมานดู test ขวดนี่แหละฮะเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องช่วยถือกล้องก่อนเนาะ อันนี้ลำแรกนะฮะลำแรก ของน้องโกเอิญนะครับ ปีกค้างคาวธรรมดาห้าสิบเซนนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับของน้ามังกรเนาะ อืม ตึงๆไปเลย แม่นทุกลำนะฮะ <laughs> แล้วก็ของโค้ดแดงนะครับผม ตัวนี้ลายจัดมากเลยนะครับ ครับผม สวยงามโอเคครับผมก็ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะฮะ สามลำสวยๆ สนใจตัวงานแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ ที่ช่างแป๊ะสามพานนะครับผม ไอ ดี ไลน์ก็ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์นะฮะศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะฮะ ถ่ายตอนนี้ก็แดดหน่อยฮะเดี๋ยวตอนเย็นก็ฝนจะตกแล้วนะ ขออนุญาตไปแกะลงกล่องก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ